TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง จากบทความบนเว็บไซต์วารสารสิ่งแวดล้อมของสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฉบับที่ 2 เมษายนถึงตุลาคม 2563 กล่าวถึงเครื่องมือที่ใช้ภายใต้กฎหมายหรือนโยบาย EPR ส่วนใหญ่ร้อยละ 72 คือการจัดระบบรับคืนหรือ Take Back Requirements โดยกำหนดความรับผิดชอบให้กับผู้ผลิตหรือผู้ค้าปลีก นอกจากนี้ยังมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการกำจัดล่วงหน้า หรือ Advance Disposal Fees ADF ร้อยละ 16 และมาตรการมัดจำคืนเงินร้อยละ 11 ซึ่งนิยมใช้กับบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มและแบตเตอรี่ตะกั่วกรดและใช้ควบคู่กับข้อกำหนดเรื่องการจัดระบบรับคืน เครื่องมือเชิงนโยบายอื่น ๆ ที่มีการใช้ ได้แก่การเก็บภาษีวัสดุใหม่หรือ Virgin Material Taxes มาตรฐานสัดส่วนวัสดุรีไซเคิลในผลิตภัณฑ์ เป็นต้น ในส่วนของการเลือกใช้เครื่องมือนโยบายการภายใต้ระบบ EPR OECD ได้แนะนำว่าควรพิจารณาทั้งในแง่มุมด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐศาสตร์ ด้านการเมือง การบริหารจัดการ และการสร้างแรงจูงใจ นอกจากนั้นระบบ EPR อาจใช้ควบคู่กับเครื่องมืออื่น ๆ เช่น Pay as you throw หรือระบบการจ่ายค่าขยะตามปริมาณที่ทิ้ง การห้ามหรือการเก็บภาษีการส่งขยะไปกำจัดด้วยการฝังกลบ การหรือจำกัดการผลิตหรือใช้วัสดุหรือผลิตภัณฑ์บางประเภท และการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียว
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน